คุณคิดว่าการล้มเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเปล่าคะสำหรับผู้สูงอายุ นั่นหมายความว่ามันอาจเปลี่ยนชีวิตของผู้สูงอายุไปเลยนะคะ จากสถิติการล้มของผู้สูงอายุในประเทศไทยพบว่า หนึ่งในสามของผู้สูงอายุจะประสบอุบัติเหตุพลัดตกหกล้ม ในพื้นที่เสี่ยงที่พบมากที่สุดคือ ภายในบ้านถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และภายในห้องน้ำอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากเกิดความเสี่ยงเช่นนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนฟีดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะ กับช่องบ้านเบาใจค่ะ สาระเนื้อหาความรู้ดีๆ ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ วิธีง่ายๆค่ะ ในการป้องกันการพลัดตกหกล้มของผู้สูงอายุมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย เก็บของที่กีดขวางทางเดินให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นสายไฟพรมที่ลื่น และของที่กีดขวางออกจากทางเดิน สอง ติดราวจับค่ะ ในห้องน้ำและทางเดินลงบันได เพื่อช่วยพยุงตัวของผู้สูงอายุ และลดการเสียการทรงตัวค่ะ สาม เลือกใช้รองเท้าที่ไม่ลื่นค่ะ เพราะรองเท้าที่พื้น ยาง หรือกระชับเท้า จะช่วยลดความเสี่ยงของการลื่นล้มได้มากค่ะ การเลือกรองเท้าที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุนั้น มีความสำคัญมากค่ะ นอกจากจะใช้ในการเดินในบ้านแล้ว ยังช่วยลดอุบัติเหตุได้มากค่ะ รองเท้าที่ไม่ควรใช้นะคะ ได้แก่ รองเท้าแตะค่ะ ที่ไม่มีสายรัด รองเท้าที่มีส้นค่ะ นั่นไม่ควรใช้นะคะ รวมไปถึงรองเท้าที่พื้นเรียบเกินไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้นะคะ จะช่วยลดโอกาสการล้มของผู้สูงอายุได้มากกว่าครึ่งเลยค่ะ อย่ารอให้เกิดอุบัติเหตุ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมภายในบ้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุและคนที่คุณรักค่ะ ฝากแชร์คลิปดีๆเนื้อหาสาระดีๆ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ สวัสดีค่ะ